คอหวยแห่ส่องเลขรถบรรทุกพ่วง สุดผวาพบศพปริศนาหมกในรถบรรทุกทราย จากสุราษฎร์ถึงชุมพร สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ พบศพปริศนานะคะที่ เป็นรถพ่วงบรรทุกทรายจากสุราษฎร์ธานีมาส่งลูกค้าในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ ขณะดัมเททรายนะคะ เทลงไปพบ ศพผู้ชายสภาพตายมาหลายชั่วโมงนะคะ ทำให้คนที่ขับรถพ่วงมาตกอกตกใจนะคะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ โดยคนขับรถบรรทุกพ่วงรายนี้นะคะชื่อนายสังเวียนศรีสวยอายุ39ปีนะคะ ขับรถพ่วง22ล้อนะคะ บรรทุกทรายมาเต็มคันรถเลยนะคะมาจากทรายเมลัยหมู่5ตำบลสินปูนอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเพื่อนำส่งให้กับลูกค้าแพลนปูนคอนกรีตผสมเสร็จแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่2ตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ แต่ปรากฏว่าขณะยกดัมพ่วงเททรายลงพื้นพบว่ามีศพติดมากับทรายด้วยเป็นศพเพศชายอายุประมาณ 25-35 ปีรูปร่างผอมสูงประมาณ 165 เซนติเมตรสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวลายสก๊อตสีน้ำเงินดำนุ่งกางเกงขายาวสีดำไม่สวมรองเท้าที่หน้าอกและไหล่ซ้ายมีลายสักสภาพศพเพิ่งจะเริ่มแข็งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตประมาณ 6-8 ชั่วโมงที่ใบหน้ามีแผลแตกและแผลถลอกส่วนตามตัวขาแขนไม่มีร่องรอยบาดแผลเบื้องต้น ยังไม่ทราบสาเหตุของผู้ตายว่าเป็นใครนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ตำรวจที่ชุมพรนะคะก็ได้ เดินทางไปประสานงานกับตำรวจพื้นที่ใน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเพื่อสอบสวนหาบุคคลดังกล่าวว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็หาหลักฐานอื่นๆนะคะ ตามที่คนขับรถบรรทุกพ่วงให้การไว้นะคะ แต่เบื้องต้นนะคะตำรวจคาดว่า น่าจะ ติดมากับการที่รถแบ็คโฮตักทราย ใส่ในรถนะคะ ซึ่งตำรวจเขาก็พยายามหาหลักฐานตามจุดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ไล่ตระเวนดูกล้องวงจรปิดตามจุดที่รถบรรทุกพ่วงขับมาจากสุราษฎร์นะคะ ก่อนจะมาส่งทรายที่จุดเป้าหมายนะคะ แน่นอนนะคะเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเรื่องฮือฮา เป็นธรรมดานะคะบรรดาคอหวยก็ชอบลุ้นชอบตัวเลขชอบเรื่องระทึกใจอยู่แล้วนะคะเขาส่องนี่เลยค่ะเลขทะเบียนรถบรรทุกพ่วง22ล้อนี่นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นรถ อิซูซุสีเหลืองนะคะทะเบียนหน้านะคะ704037พิษณุโลกนะคะ ทะเบียนพ่วงนะคะ 4038 พิษณุโลกนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คนขับรถบรรทุกพ่วงก็ตกอกตกใจนะคะ ตอนแรกคือเขาไปเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะ เขาไม่อยากตีรถเปล่ามาที่ชุมพรเขาก็เลยเอาทรายขึ้นรถมาด้วยนะคะ ดันมาเจอเรื่องแบบนี้ก็ตกอกตกใจนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะทำอะไรก็ระมัดระวังนะคะ สวัสดีค่ะ